ค่ะนักศึกษาคะ ในคนไข้ที่ใส่ C-line แล้วคนไข้ไม่ได้อยู่ใน ICU นะคะหรือคนไข้อยู่ที่วอร์ดปกติทั่วไปหรือบางครั้งก็อยู่ใน ICU แต่ว่าไม่ได้ต่อ เครื่อง monitoring สำหรับวัดค่าความดัน CVP หรือค่าความดันจากในตัวคนไข้ไว้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีน้ำเกลือแล้วก็มีสาย C-line นะคะ พอเวลาสมมุติว่าคนไข้อาการไม่คงที่หรือหมอบอกว่าอยากจะทราบค่าความดันของคนไข้ในกรณีคนไข้ใส่ C-line สิ่งที่เราจะใช้วัดค่าความดันเราเรียกว่าค่า CVP นะคะเราก็ พอหมอบอกว่าให้ช่วยวัด CVP ให้หน่อยว่าตอนนี้คนไข้มีค่า CVP เท่าไหร่นะคะอุปกรณ์ที่นักศึกษาจะต้องนำมาเพิ่มเขาเรียกว่าเป็นการวัด CVP แบบ manual นะคะก็คือ 1 ไม้บรรทัด 2 extension tube นะคะซึ่งไม่ต้องเอายาวมากนะคะประมาณสัก18นิ้วก็ได้อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องนำมาก็คือ T-way แต่ว่าในเคสนี้คนไข้มี T-way อยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็จะขอใช้ T-way จากที่ของคนไข้เขามีอยู่แล้วนะ ประเด็นคือ ในการวัด CVP manual จุดที่ใช้ในการวัดก็คือจุดจุดเดียวกันที่เรียกว่าจุด Phlebostatic acid นะคะก็คือ intercostal space ที่ 4 ตัดกับ mid axillary line นะคะแต่ก่อนที่นักศึกษาจะวัดนะคะนักศึกษาจะต้องต่ออุปกรณ์ก่อนโดยเอา extension นะคะ ที่เราเตรียมมานะคะ ต่อเข้าตรง T-way นะคะ ซึ่งการต่อก็เน้นนะคะในเรื่องของการ sterile นะคะ นักศึกษาก็จะได้แบบนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นเหมือน3ทางค่ะเสร็จแล้วนักศึกษานะคะ ก็ ใน T-way สำหรับที่ให้น้ำเกลือนะคะส่วนที่เป็นแง่งยื่นออกมานี่คือส่วนที่เป็นการเปิดเพื่อให้น้ำเกลือเข้าไปสู่ร่างกายคนไข้นะคะ เราจะใช้วัดค่าความดันจากผู้ป่วยก่อนที่เราจะใช้วัดเราจะต้องให้น้ำเกลือที่ขวดเนี่ยนะคะไหลเข้ามาในสายของ extension ก่อนนะคะที่เป็นส่วนที่เราเติม เข้าไปนะคะโดยเราปิด T-way ทางฝั่งผู้ป่วยนะคะเสร็จแล้วตรง สาย extension นะคะจะมีจุดเปิดอยู่นักศึกษาต้องเปิดนะคะเพื่อให้ น้ำเกลือจากในสายเนี่ยไหลเข้ามานะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเต็มสายนะคะอาจจะอยู่แค่สักส่วนนี้ก็ได้นะคะหลังจากนั้น เราก็ปิด เดี๋ยวนะคะพอดีว่าล้นไปนิดนึง เราเปิดให้น้ำเข้ามาอยู่สักประมาณ 2 ใน 3 หรือ 3 ใน 4 ของสายนะคะ เสร็จแล้วปิด นะคะ นักศึกษา เราจะวัดค่าความดันจากผู้ป่วยนะคะ เราก็จะต้องเปิด T-way เปิด T-way นะคะ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะสายนี้เป็นสายที่มาจากผู้ป่วยนะคะ ความดันจากผู้ป่วยเนี่ยจะสะท้อนผ่านสายนี้เข้ามา ผ่าน T-way ขึ้นมาที่สายนี้นะคะ โดยเมื่อเราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะหาจุดที่เรียกว่าจุด Phlebostatic acid นะคะ ก็คือ intercostal space ที่ 4 ตัดกับ mid axillary line นะคะ ก็จะได้จุดตรงนี้ อาจารย์ก็นำ T-way นะคะ มาวางทาบตรงจุด Phlebostatic acid เลยนะคะ โดยที่จะต้องเอาไม้บรรทัดนะคะ ส่วนที่เป็นทางด้านเซนติเมตรนะ วางไปบน T-way แบบนี้เลยนะคะ พอเราได้จุด Phlebostatic acid แล้วนะคะ นักศึกษาเราก็เอา T-way นี้นะคะ ทาบกับไม้บรรทัดแล้วก็ทาบไปจนจุด Phlebostatic acid ก็คือ intercostal space ที่ 4 ตัดกับ mid axillary line นะคะ พอเราทาบเสร็จแล้วเราเปิด ส่วนของ extension นะคะ ค่าความดันในบรรยากาศก็จะดันน้ำที่อยู่ในสาย extension สู้กับ ค่าความดันจากตัวผู้ป่วยที่จะดันระดับน้ำขึ้นมาสู้กันนะคะ ขั้นตอนนี้เรียกว่าเป็นขั้นตอนของ auto zero เลยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อระดับน้ำนะคะ นิ่งอยู่ตรงจุดจุดหนึ่งนะคะ เราก็จะอ่านค่าความดันณตอนนั้นนะคะ ว่าค่าความดัน CVP ตอนนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ตรงระดับน้ำอยู่นิ่งตรงที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นค่าความดัน หรือค่า CVP ของคนไข้ณตอนนี้จะอยู่ที่ 15 เซนติเมตรน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปิด สายของ extension นะคะ แล้วก็ T-way เนี่ยเราก็จะหมุนปิดฝั่งที่เป็น extension นะคะ ลักษณะ T-way ชี้ออกแบบนี้หมายความว่าเราก็จะเปิดน้ำเกลือเนี่ยเข้าสู่ตัวผู้ป่วยตามปกตินะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้C-line clot ตามแผนการรักษาของหมอค่ะ